โอ้โห
ฟินขนาดนั้นเลยกะ
ยอมรับเลยปีนี้กำลังกินเตื้อแรกไงงานแค่อยากกินขนาดนั้น เตรียมเฮ็ดเป็นคนเนี่ยอันนี้สาวน้อยเลย สวัสดีครับ ตองเหนือเสืออาหารเมืองครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนูแกงเห็ดไข่ห่านใส่กอมก้อขาว อันดับแรกเลยขาดไม่ได้นี่ครับ มาใหม่ๆเลยเห็ดไข่ห่านนี่ไปซื้อมาครับไม่ได้ไปเก็บครับ ไปสั่งเปิ้นไว้นะครับ บอกว่าเอาจีจีอีก็ได้เนี่ยจีจี
อ๋อมันจะตูมๆนะกะ
อ่าแล้วนี่ก็คือกอมก้อขาวกอมก้อขาวคนเมืองฮ้อง แต่ถ้าคนไทยเปิ้นฮ้องว่า ใบแมงลัก แล้วก่อนนี่ขาดไม่ได้คือใจวันนี้ใจพริกหนุ่ม พริกหนุ่ม อันนี้จะเอาไปหมกก่อนพริกหนุ่มหอมแดง หอมบัวเนี่ยเอาไปหมก แล้วใส่กะปิกะปิกับมกฮะกับมก วันนี้จะมกทุกอย่างมกน้ำพริกก่อนแล้วมาตำตำเสร็จแล้วก็แกงใส่ใบกอมก้อขาวครับก้างแก้วนี่เหรอ
เนี่ย
แตงกวา จิ้มกับกินแบบญี่ปุ่น
จิ้มมาได้อ่ะ
อืม
กินดิบๆเนี่ยกะ
อันนี้คือน้ำพริกตาแดงอยู่ในขั้นทดลองน้ำพริกตาแดงสถาบันวิจัยและพัฒนาอาหารเมืองเนี่ยกำลังพัฒนาอยู่ครับ
โอ้โหจะได้ว่าจะเอามาลงตลาดเร็วๆนี้นะครับ
อื มกำลังพัฒนาน้ำพริกตาแดงอยู่ แต่นี่เลยอันนี้มีแล้วพริกลาบตองเหนือกับเสื้อนะครับสั่งมาในเพจได้ อันดับแรกเลยขอไซส์เห็ดดูก่อนเข้าปากมาได้ครับถ้าแกงเสร็จแล้วนะครับใส่ก่อน
ต้องใช้ก่อนเนาะ
ไซส์มันก่อนเนาะตัดมัน งามหน่อยนี่คือมันไม่ได้เหนียวอะมันต้องกำน้อยนักก็ได้ค่ะ
คนปากใหญ่ก็ต้องสั่งซอยแล้วเนาะ
อ่าแล้วแต่ปากครับถ้าปากใหญ่ก็ต้องใส่นะครับนี่
แม่นกะ
<laughs>
ว่าไปเลย
การหายใจดีแล้วเก็บเนี่ย รอมานานมากเห็นเนี่ยปีไหนออกเตื้อเดียวครับ นี่นี่เอาขว้างน้อยเดียวเนี่ยเห็นป่ะ
โอ้
อ่าเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปจีพริกจีหอมมาก่อนแล้วเอาเห็ดเนี่ยไปแกงที่หน้าฮั่นเลยโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ หน้าเตาเลยครับ
ฮ่าฮ่า พริกลาบต๋องเหนือแปดสิบเก้าบาท สั่งเลย
และที่ขาดมาได้เลยนะครับ เดอะปาล์มการ์เด้นครับ
เย
เย้้
เป็น
ปาล์มการ์เด้นบ้านสวยคุณภาพดีราคาสุดคุ้มอ่ายังอยู่ต่อนะครับ
ครับ ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับ จีพริกจีหอมกันมีสองเตาเลยจุด อันดับแรก
โอ้วันนี้จะสองเต่าอะกะ
อันนี้
เมีย
อันนี้จะ ใส่หอมบัว หอมแดง
อ๋อนี่จีทุกอย่างเลยเนาะพี่
จีมัน พริกหนุ่มนะครับ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดกับ
นี่กลัวมันล่ำกะ
หกเจ็ดอ่ะเจ็ดแกนใหญ่เนาะอ่ะเผ็ดๆนะเนาะ
อ่า
นี่ก็ นี่แต่ละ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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอามันตายไปเลยอ่ะ
หมุนหมุนหมุนเอ๊ะวิธีการจี้ก็แก้ตัวเนี้ยง่ายๆครับ มีนี่เห็นนะนี่นี่
แล้วอย่างอ่ะ
กะปิกับแฮ
อันไหนกะปิอันไหนฮะ
เมื่อเมื่ออันหนึ่งกับเปียนึงแฮเนี่ยเนี่ยหมูละเดี๋ยวเตะพอ สามี ที่ทำอาหารอร่อยกะ มีข้อเสียนะมันมีข้อดีเลยอ่ะ
หมายความเมื่อไหร่
เมียจะตุ้ย เรื่องจริงๆเนี่ยเรื่องคือเมียตุ้ยสองคือไม่ได้ไปไหนมาเนี่ยกินน้ำมันนั่นนะ มันมีข้อดีเลยครับ ข้อดีมันอยู่ที่เมียมากกว่ามันได้อยู่ที่ผัวแล้วเดี๋ยวนี้นี่ใส่เลยนี่นะครับ
อ๋อ
พอมันเหี่ยวๆแล้วมันคือมันก็สุกแล้วแหละ วิธีจีพริกจีหอมแบบปีสองพันยี่สิบนี่ได้แล้วนะนี่ก็ได้แล้วนะเนี่ย
โอ้
อ่ะปิดก่อนนี่นี่ มันหอมหอมปิ้งแฮปิ้งกะปิหอมหอมเอ พอละพอละพอละ ปิดแก๊สนี่เรียบร้อยครับไปเสร็จละเดี๋ยวรอมันเย็นหน่อยนะไปตำน้ำพริกบนโต๊ะ ไป ครับผมมาต่อตำน้ำพริกเลยหอม
เออง่ายอะไรอ่ะ
ง่ายแล้ว
ใช่หมดเลย
ดูหน่อยเดี๋ยวเสด็จเสตตา หอมบัวตัว หอมเตรียมตัวพร้อมกันเนี้ย
บอกอะไรกันนะ
ขาดกีบนี่ได้เลยนะนี่รสชาติเปลี่ยนเลยเนี่ย
ขนาดนั้นเลยนะ
ง่ายจนแบบว่าซื้อพริกแห้มาใส่แกงตัวก็ได้ก็หาเนี่ย
เดี๋ยว มันคือพริกฮาเลยดีกว่าพี่
น้ำพริกแห้อากาศเนี้ยเฉลยแล้วนี่ใส่พริกดีกว่า แกะมันแล้วเนี่ย
เอ้ พี่แชมป์เพิ่นงามน่ะกันไกลก็สวย
มีดแสม
มีคนตั้งใจอยู่เลย
อ่ะคนในเรา
เมียงเงี้ยว นี่ไป
อ๋อกลิ่นดีนะ
มันละเอียดเด้อให้ใส่อย่างเหนียวๆลงไปดีกว่ากะปิฮะมา
อืม
อืม
เอ้ยถูกเว้ย
ปีเอีย นี่ใส่ลงไป
อ๋อเอาไปโมกแล้วหน้าตามันก็ดูแบบอร่อยเลยนะ
กินแล้วกับแก้วไปได้ยุบแล้วกับแก้วไปได้ละเฮ้ย
จากตื้น
มือเปื้อนแฮไปแล้วลงไป ตามง่ายขึ้นหน่อย หอมเรียกเรียกเลยครับระดับสิบหอมยังหอมยัง
หอมมาก
น้ำพริกเมืองเนี่ยครับ เหมือนกันนะเบสมันก็มีตัวเนี้ยฮะนี่แล้วแต่คนมักฮะกับใส่คนมามักฮะกับต้องใส่ใส่กากะปิ ทุกเมนูเริ่มต้นจากน้ำพริกเจ๊ะ นี่พอแล้ว โอ้ เรียบร้อย
โอ้ง่ายนะครับ
มาโอเคไปแกงกันเลยเลยไป
ได้
ซ้ำไปซ้ำมานิดหน่อยนี่เปิดแก๊สเติมน้ำ
ใส่น้ำเลยเนาะ
ให้น้ำ
ผมเอาดูสุขภาพด้วยว่ะพี่เนี่ย
นี่วันนี้คลีนมาก มีแต่แฮกกับกะปิ กินป้องปีป้องเดือนปีไหนมีเห็ดเตื้อเห็ดไข่ห่านเนี่ย น้ำเดือดแล้วมา ใส่น้ำพริกนี่
อืม หนึ่งถ้วยน้ำพริกฮาของฉัน
เอาหมดเลย น้ำพริกแท้ของฉันไม่ได้กินแล้วจะเป็นแกงเห็ด แทนนี่โอกโมกเลยครับแตวแต
ไปขายด้วยกูตื่นเหรอ
ว เห็ดไข่ห่านเนี่ยพอมันสุกแล้วนะมันน้ำมันจะเหนียวเหนียวหน่อย มันกินแล้วมันจะแบบ ลื่นลงคอปลื้ดปลื้ดปลื้ดเลย อร่อยมาก อ่าเดือดแล้วโอเค นี่ นี่ อย่า
โอ้เสร็จ
รอมันเดือดดีๆเห็นมันลอยนะ น้ำเนี่ยจะพอดีแล้วเดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็จะอ่อนหน่อยอยู่เฮ้ยแต่มันมีแค่อย่างนะ
นะ
คนเฒ่าบักเก่าอ่ะ มันบอกเห็ดเนี่ยมาให้บดีกินนักกินไปเลยไม่ได้นะมันทีมันเบื่อนะ เห็ดเบื่อคือเห็ดมีพิษนะเปิ้ลมีวิธีเช็คมันว่ะเปิ้ลบอกว่าใช้จอนสเตนเลสอ่ะโจ่งลงไป แกงเห็ดเสร็จแล้ว ปิดมันดูจอน ถ้าจอนมันดำนะแสดงว่าเห็ดมีพิษเอาลองหมดเหรอ
อะไรอะโคกโจได้ใหญ่ไหมกะ
อันนี้มันใจอันนี้มันปาก จอนจอน
อ่า ลองดูลองดู
โจ่งพอหน่อยถ้าเอาแกงแล้วตักจอนมาพอเนี่ย จอนมันดำแสดงว่ากินมาได้ละมีพิษแน่นอน
ครับ
นี่ใส่ลงไป ไหนแล้วจอนหายไปเลยวะ
โจได้
ละลายเลยครับโอ้ยอยู่นี่อยู่
ดำก็ได้
ยังยังยังไม่ดำเตือ
มาแกง
อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับปรุงรส อ่ะพอ
ที่ถ้าแกงใส่น้ำปูมันก็ดำอะครับ
เอ้ยอันนั้นมันคนคนใส่ทีหลังนะน้ำปู จอนมันแบบน้ำลอกน้ำปูอะ
อ๋อ
อ่ะผงนัวนิดหน่อยอ่ะปุ๊บ โปรดระวังกินแกงเห็ดระวังเคี้ยวใส่จอนเนาะ
ถ้าอย่าตายแต่ต่อจิ้มไม่หลับ
เออ ขั้นตอนสุดท้ายนี่ใส่ใบกำก้อ หมดนี้นี่ กลิ่นมันก็จะหอมนี่
ช้อนหายแต้มด้วย
มีอยู่มีอยู่
อ๋อมีอยู่อ่ะ
จอนหายจอนหายนี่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 
ดำก่อนดำก่อน
โอเค ทาน
มีพิษเนาะ
มันพิษมีพิษเตือนนะวิธีนี้คนเข้าไปบอกมานะเต็มเต็มโอ้โหไหนห้ามตดกันเนอะ จะบอกว่าเช็คแล้วโดยเอาจอนลงไปใส่แล้วมันมันมีพิษมันได้นะ ครับผมเสร็จแล้วแกงเห็ดไข่ห่านใส่ใบกอมก้อ จิ้มมาเนอะ
ได้
เหนียวเหนียวนี่เหนียวเหนียวยังเหนียวเหนียวยังเป็นน้ำราดหน้านี่น้ำเห็ดออกเปล่าเห็นเปล่า โอ้โห
ฟินขนาดนั้นเลยกะ
ยอมรับเลยปีนี้กำลังกินเตื้อแรกเห็ดไข่ห่านแค่อยากกินขนาดนั้น มันสดอ่ะเนาะ อันนี้แน่นกว่าเห็ดฟางแล้วก็หอมกว่าเห็ดฟางกึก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  เตรียมเห็ดเป็นคนเนี่ยอันนี้สาวน้อยเลย
ขาวจั๊วะ
อืม นุ่มอ่ะอืม มาหอ อ่าเรียบร้อยเมนูเห็ดไข่ห่านปีนึงได้กินเห็ดเตื้อนึงนะครับอยู่ใกล้ที่ไหนไปซื้อมาแล้วมาลองทำดูนะครับใส่ใบแมงลักเนี่ยหรือกบกอกขาวเนี่ยล้ำมาก
คนในบ้านเนาะ
อ่าอย่างคนในบ้านแล้วอู้ถึงบ้านเนี่ยนะครับ ปาล์มการ์เด้นแน่นอนครับผมเอ้ย
โอ้ย
อยู่กับเราตลอดนะครับบ้านสวยคุณภาพดีราคาสุดคุ้มนะครับ แล้วก็แถมอย่างก็คือฝากด้วยครับพริกลาบตองเหนือ เสื้อยืดตองเหนือนะครับนี่ข้างหลังเปิ้ลสกรีนนี้เนอะ
เสียอาหารเมียง
เสืออาหารเมืองนะครับตัวละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้วก็
ว้า
ตัวพริกลาบเนี่ยแปดสิบเก้าบาทมีค่าส่งนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยครับถึง Facebook YouTube Instagram นะครับ อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตองเหนือเสืออาหารเมืองครับสวัสดีครับ